สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ
อุ้มค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนนะครับใน Talk About เหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยกันแบบ relax relax หน่อย
เอาที่ผ่านมาเราเครียดเหรอ
เราค่อนข้างมีคำถาม <laughs> เยอะแล้วก็มีผู้ตอบ
เออดิฉันค่อนข้างเครียดคุณชอบโยนคำถามที่ฉันคิดอ่ะยังไงคะ
สำหรับคลิปนี้ครับ ผมมาเห็นคุณเนี่ยทำการบ้านแล้วก็นั่งคุยเกี่ยวกับหมกมุ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมกมุ่นเหรอ เออเออเออ
เลยขอถามหน่อยว่า องค์กรของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
เออ
ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลง tagline เพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรที่สร้าง awareness ที่ 1 ในประเทศไทย
ยืนหนึ่งเหรอ
ยืนหนึ่ง
อืม
อ่ะงั้นผมขอถามคุณให้คุณแบบ ประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า tagline ใหม่ของเราคืออะไร
โอ้ tagline ใหม่นะคะหรือ Key Direction ที่เราจะนำเสนอความเป็นองค์กรเราออกไป
ครับ
Brand Communication เท่ากับ Awareness Service Company ให้บริการในการสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้าของเรา สวยปะ
สวย สวยมาก
ฉันหรือ tagline
tagline <laughs> อ่ะงั้นถามต่อคุณ ทำไมอยู่ดีๆเราถึงมาเปลี่ยน tagline อ่ะ จุดเริ่มต้นคืออะไร
ฉันอยากเก๋
จุดเริ่มต้นคืออะไร
ฉันอยากเก๋ฉันอยากยืนหนึ่ง
อืม
ฉันอยาก number one ฉันอยากปังปุริเย่ ฉันอยากเป็น trend coming trend มาก่อนคิดก่อน ไม่ใช่ base อะตัวอุ้มเองอะอุ้มมาจาก PR
ครับ
มาจาก PR มาจาก corporate image มาจาก branding แล้วก็แตกลายมาเติบโตในการตลาดใน BD Business Development เรามักจะถูกแยก อันนี้คือ PR อันนี้คือสื่อสาร
ครับ
อันนี้คือโฆษณา
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ ทั้งหมดมันอยู่ใต้ umbrella ตั้งต้นเดียวกัน ในจุดตั้งต้นแรก stage หนึ่ง คือต้องการสร้างการรับรู้ในวงกว้างมากที่สุด แล้วค่อยมา perceive เจาะลูกค้า
อือฮึ
พอเจาะลูกค้าที่เป็นกลุ่มเราเรียกว่า prospect target
ครับ
แล้วค่อยมาย่อยลงมาจนได้ลูกค้าเราที่แท้จริงเป็น truer customer เพราะฉะนั้นตะกร้าที่ใหญ่สุดมันคือตะกร้าสร้างการรับรู้ เรา statement ตัวเองใหม่ว่าเราจะเป็น company แรกหรือองค์กรแรกในประเทศไทย ที่จะดำเนินธุรกิจในการรับจ้างสร้างการรับรู้ให้กับทุกองค์กร
ว้าว
ค่ะ ซึ่งณปัจจุบันน่ะเราทดลองแล้วนะ เราทดลองเรื่องนี้
ครับ
เรื่องของการทำ awareness selling เราได้รับโอกาสจากลูกค้าหลากหลายเจ้าแล้วที่เข้าใจในคอนเซปต์ของเราแล้วก็ให้โอกาสเราได้ดำเนินการในสิ่งนี้ค่ะ
อือฮึ งั้นผมขอถามต่อครับ คุณคาดหวังอะไรกับจุดยืนใหม่หรือว่า tagline นี้
เราอยากจะสร้าง Ecosystem นี้ใหม่ ไม่ให้ต้องมีการแยกหรือ separate ว่า อันนี้คืองาน PR นี่คืองานโฆษณา อันนี้คืองาน Event อันนี้คืองานคอนเทนต์
ครับ
จริง ๆ ทั้งหมดสิ่งเหล่านี้มันคือ tools มันคือเครื่องมือของการสร้าง awareness เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังที่ลูกค้าจะ perceive เราคือองค์กรสร้าง awareness ที่สามารถวางแผนใช้สิ่งเหล่านี้ในการเลือกหยิบจับนำเสนอลูกค้าให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายได้ tailor made แต่ละโปรเจกต์ product หรือองค์กร
แล้วคิดว่าลูกค้าเนี่ยจะได้อะไรจาก tagline นี้
โอ้โห คิดเยอะมาก คิดสุดๆ สิ่งที่เราทำงานกับลูกค้ามาตลอด7 ปีเข้าไปที่ 8 เนาะ
ครับ
สิ่งที่เราทำมาตลอด ลูกค้าของเราต้องการสร้างการสื่อสารเพื่อให้เกิดการรับรู้ เพื่อให้ได้ลูกค้า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเรามีโจทย์เดียวกันกับลูกค้าคือช่วยลูกค้าของเราสร้างการรับรู้ออกไปยังกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเหล่านั้นกลับมาเป็นลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่ง ช่วยลูกค้าสร้าง awareness เพื่อหารายได้ สั้นๆเลย
มันก็คือแค่นี้แหละจุด
ใช่เก๋ปะ
เก๋มาก สุดท้ายละ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ย
อืม
มี budget เรียบร้อยแล้ว
อืม
เราจะขายยังไงเพื่อให้ปิดการขายและให้ลูกค้าทำงานร่วมกับเรา
โอเคค่ะสำหรับลูกค้าจะแยกออกเป็น 2 แกน ลูกค้าของเราจะเป็นแกนที่ทำการสร้าง awareness หรือการรับรู้มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ reflect ไปเป็นยอดขายชัดเจนที่เราเห็น หลังจากที่เราได้ทดลองโมเดลตัวนี้ที่จะเป็น role model กับลูกค้าของเรา เราก็ได้เห็นชัดเจนว่าจากการเลือกใช้ tools ที่ถูกต้อง เพื่อนำไปสร้าง awareness จนเกิดการ engage และการค้า ลูกค้าเราได้รับยอดขายที่เห็นการ reflect ชัดเจน เราเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าที่เข้าใจและทำ continue รวมทั้งจะเป็นประโยชน์มาก ๆ กับลูกค้าใหม่ ที่ยังไม่ได้เริ่มทำตรงนี้ ในการที่จะมี strategic partnership ช่วยคุณคิดตั้งแต่ process แรก ฝากไว้เลยนะคะ ทุกธุรกิจและองค์กร รากฐานที่คุณปูไว้ในพื้นกว้าง จะมีคุณค่าสำคัญมากกว่าการที่คุณวางรากฐานแคบๆ แล้วโตขึ้นไป การยั่งยืนหรือโอกาสในความมั่นคงแตกต่าง เพราะฉะนั้นฐานแรกของ awareness ไม่ว่าจะเรียนทฤษฎีของการสร้างการรับรู้ไปสู่การค้าเท่าไหร่ ฐาน awareness คือฐานแรกที่ต้องมั่นคงและแข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเลือกเราคือประโยชน์สูงสุดที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ
ฝาก Brand Communication ด้วยนะครับ
Yes
อ่ะ
<laughs>
หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ